สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาลงท่งลงท่าคือเก่าแหละค่ะพี่น้อง หากบหาเขียด
สวัสดีครับ
ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่ง ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว ผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ถึงที่หมายโดยปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ มาม่วนปีใหม่อยู่บ้านอยู่เฮือน
เมาไม่ขับนะครับ
แม่น เมาไม่ขับ เดินทางตลอดปลอดภัยกันสู่ผู้สู่คน อากาศเย็นๆ ก็รักษาสุขภาพ อย่ากินหลาย มันสิแข็ง มันสิจัง ไป สาวเจ้ยก็ยังลงท่งลงท่าหากบหาเขียดอยู่ค่ะพี่น้อง พุ้นแหละสิได้หยุดก็วันที่ 31 พุ้นแหละคือ <laughs> สิได้หยุดถือเกลียวก็วันที่ 31 พุ้นแหละ ลุยต่อ ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิหมานปานใด ความหวังของเฮาสิได้จักกิโล ไป
ปลาดุก ปลาดุกครับพี่น้อง หวิงหายครับ เลยบ่ได้เตรียมมา
โอ้ นึกว่าแต่อยู่นำรถบ่ได้
แสดงว่าลืมไว้ท่งนาพุ้นล่ะ ช่วงเอาปลาขอนพุ้นล่ะ
ท่งใดท่งหนึ่งเลย
แม่น ปลาดุก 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 ปลาดุก
มาคู่กันนี่
โอ้ โตพ่อหมกใส่ผักชีลาวแซ่บๆ นี่ล่ะพี่น้อง
แม่น นี่ก็ นี่ปลาดุก เบิดนี่
นี่บ่ ปลาดุกน้อยหลายเนาะ งามนี่แหม
แม่น
อันนี้ปลาดุกนี่ก็สิมีแต่ปลาดุกเลยนี่ น้ำเหลือประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องนี่ นี่บ่หลาย
ปลาคออยู่ ฮอยปลามันเถือขึ้นมา
แม่น ตอนแรกว่าฮอยกบบ่แม่นครับ สืบไปสืบมา เคลียร์ไปเคลียร์มาที่ไหนได้ ฮอยปลาบืน
เนาะ นี่
ฮอยปลาแล่น ปลาตีเถียง
นี่
นี่
โอ้ มีบ่ล่ะกบ
ยังวะ แต่บ่ทันได้เห็นฮอยหนังเลยเด้ เคลียร์ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ใส่เคี้ยวแน่ ใส่มือแน่ แบกไปเรื่อยๆ
ฮอยมัน
ฮอยปลาดุกเลย ฮอยปลาดุกกับฮอยปู
ฮอยปู นั่นน่ะ อู้ย ยอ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  จอด จอดอยู่ทางพุ้นแหละ จอด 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 จอด
นิ่งๆ นิ่งๆ เดี๋ยวจะเข้าจับ เข้าจับ
ดักก็ดักไว้ก่อน
เพราะมันย่านเพิ่นเขาฮู้ปูคั่นขุดเอา มันเลิก ฮูปูทางพี้เลิก ทางเก่าล่ะพี่น้อง ท่าตูมครับ เส้นท่าตูมนี่ล่ะ เส้นสนมท่าตูม
ต้องค่อยๆ ปลาดุกนี่
เอาตัวใดก่อน ใส่ละอีกตัวหนึ่ง
ว่าดุด แม่นหายแล้ววะ แตด แตดมาทางพี้ ให้ นี่บ่
มีบ่
นี่บ่
ทางเทิงมีบ่พี่
ใส่ อุ้ย ส่นไปไหวเนาะ หาย หายมันลงมาไต่แล้ว
ไปแล้ว
ลงหน้า
เอาพอสามได้สองก็ถือว่าโอเคแล้ว
นี่บ่ได้เท ดุดตุ่มเอาขึ้นไป
ขึ้นไปขึ้นไล่ขึ้นมาขึ้นมาเขาหูปูซะล่ะ
บ่
นี่ครับตัวพ่อมงามแล้วพี่น้องมกแซ่บ
อุหมอ
ตัวไหนก่อนตัวนี้ก่อน รุ่นเดียวกันมัดเลยพี่น้องแม่เดียวกัน นี่
ปลาดุก
ปลาดุกนานะครับ เอื้อ นั่นนะ
สันบ่อาปาก
เกือบเป็นเขาหูปู นี่
นี่ห้อยมันเถื่อ
มีแต่ห้อยปลาล่ะครับนี่ห้อยปลาดุกล่ะนี่ นี่บ่แม่นห้อยกบ
มันบ่มีห้อยเล็บ กบหมอบ
ตัวแรกแหกมันครับ
กบหมอบกบหมอบ
กบหมอบ
อุ้ย
นี่ใสสวย
นึกว่าแต่สิบ่มี
<laughs> มันมีอยู่แหละแต่อาจสิบ่หลาย
แม่นว่าแต่สิมีแต่ป้า
แม่น เอาใส่กระชังไว้มาเนี่ย แหกหมานกระชังแล้วล่ะมานี่ ตัวแรกได้ตัวสองก็สิต้องตามมาล่ะพี่น้อง
ตัวนั้นตัว
แม่น 4-5 ตัวจังว่ากันที่หลังเอาตัวแรกไว้ก่อน ปลาดุกครับมันจับบังสิปลาดุก นาน ผมคิดว่าคือยังเห็นอีกตัวหนึ่งนี่แหละ
เห็นหอยมันมาอยู่
แม่นเห็นดิ้นไปอยู่ไหมนั่นนั่นนั่นแม่นอีหลี อย่าดิ้นอย่าดิ้นอีหลายอย่าดิ้น
ย่อย่อย่อย่
จริงๆอุ้ยพูดอะพูดอะ
ให้อุ้ย ยอยอยออย่าพึ่งอย่าฝ่าอย่าฝ่า
เอื้อเอื้อนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยทั้งบุ่งกับมีเอ้าตัวไหนไปตัวไหนล่ะเหยียบไปก็เด้อเหยียบไปก็ดัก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 
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวหลายตัวครับ จับเอาแบบซุ่มสี่ซุ่มหกบ่ได้ดินี่พี่น้องเอาตัวง่ายก่อน
ใส่ให้หาง
มีสี่ตัวได้เห็นบ่ได้สาม
จักจักนี่สามเดี๋ยว
ผมว่าสี่แหละ
เดี๋ยวอยู่น้ำตีนเจ้ามีบ่
คิดว่าครับเพิ่นอาจสิลงแล้ว
อะไรลื่น
เฟือง
ๆอะไรนิ่ม
เฟืองเน่า นะตัวที่สี่ครับ
นี่หยังล่ะนี่
ปลาข่อ
ติ อยู่ขึ้นหนีไปใกล้เฮ็ดหยัง
บ่แม่นผมอันนั้นดินขี้ตมมันจูบ
ขี้ตมมันจูบ
ขี้ตมมันจูบขา
เห็นลายๆนี่
มันถกขายากอะนะผมก็เลยถกขาตั้งหลักซื่อ
ๆ ผู้นำครอบครัวเว้ย แล่นนำ
ไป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 
ขาข่อยก็จูบ ฮะ ไปทางไหน
สัตว์มันไปทางพี้ละ
เดี๋ยว ตัวนี้ก็บ่ฟอง
โอ้ย ดับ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  นิ่ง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  อย่าดื้อ อย่าดื้อ หลาคนงาม อย่าดื้อ อย่าดิ้น เออ ให้จับโดยละม่อม
เดี๋ยวสิพาไปอาบน้ำพักกะแยง ไหนล่ะ ทางใดล่ะ ห้อยดูไป น่ะ โอ้ นี่ติ
สองตัวพี่
สาม
สามติ อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้น
สี่ สี่ตัว จักเห็นแต่หาง ขี้ตม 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 ขี้ตมเต็มปาก
พี่น้องหลับตาเด้อ อย่าอ้าปากนำ
หลับตาสิเห็นติ
ฮีตาก็ได้
นี่แต่
หมดยัง งาม บ่ทันหมดนะ
เบิ่ง งามส่ำนี้ก็พออูแล้ว อุ้ย โอ้ย
พี่น้อง เดี๋ยวผมบังแดดก่อน ไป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  กันไว้ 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 พี่น้อง
ยอ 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 ยอจ้า
มื้อนั้นหมานปลาข่อ
มื้อนี้หมานปลาดุก
วานมื้อก่อนหมานปลาข่อ มื้อนี้ปลาดุกล้วนๆ ครับ เฮ็ดจั่งใดเอา
เฮ็ดจั่งซี้แหละ
นี่ หลายๆ ท่านแทบจะทุกคอมเมนต์เลย
ว่า
สาวเจ้ยนี่เป็นหยังคือจับปลาเก่งแท้จับกบเก่งไงอะ
ว้าว ว้าว
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ดูเขาแค่เสือ
ฮะ
มันเยอะขวนกู
โอ้ย ทั้งเขากางเกงทั้งเขาแขนเสื้อ
ผู้ใดเคยได้เบิ่งคลิป 3-4 ปีที่แล้ว ปลาดุกเขากางเกงเขาเป้าสาวเจ้ย อุ้ย คลิปนั้นนี่ ทั้งอยากเบะทั้งอยากอันนี้
ติงคิงบ่ได้แล้ว คิงแข็งแล้ว
ว่าแต่ล่มเขาเป้า ว่าได้
ลุ้นกัน
นั่น โอ้
ดุกนาล้วนๆ ครับผม ใส่หมกแซ่บๆ เลยรุ่นนี้ กินได้ทั้งกระดูก
แม่น
นี่
โอ้ย บ่ต้องหา
แม่นแท้อันผมมักนี่ติ หมกตองครับ หมกใส่ผักชีลาว ใส่ไข่
โอ้ย บ่
แขนใส่ อันตัน
มักไอ้หูหม้อใส่ไอ้นั่นแหม ขิงกระ
หม้อกระแซ่บ เออ นั่นก็หอมคือกัน
ใส่สมุนไพร
น้ำพออุจุอ๋อ อยู่บ้านเอิ้นอ๋อตัว
นะ
ครับ
เออ นั่นแหละ อุอ๋อนั่นแหละ อ่านกินหาไปนำ อ่านกินไปนำ
บ่ว่าเลย
เบิ่งหม่องนี้
หาแต่แนวแซ่บดอกเว้ย หาแต่แนวแซ่บดอกพี่น้อง น้ำลายเหี่ยนำ ได้ปะ
ได้
ได้อยู่
ได้เสย
<laughs>
มันเอาปลาเข็ง
นี่ ปลาเข็ง
โอ้ย สมพอมันแตดแห้ง
ใส่
โอ้ย
ปลาข่อ
กับปลาหยัง
กับปลาดุก จับสองมือเลยพี่น้อง
ปลาสองมือ อันนี้คออู้อ่อๆนั่นปลาดุกเลยนะอุ้ย
อุ้ย ปล่อยไปปล่อยไป ปลาข่อ
อันนี้คอ
อันนี้ปลาข่อปลาข่อ เอาได้ปลาข่อแล้วพี่น้อง
เอ้าคือเห็นปลาดุกอยู่
ระวังเด้อระวังเด้อ เย็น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 มันดูดตัว
มันคนละตัว
มันดูดมันดูด
น่ะ
พุ่นละดูดไปข้างหน้าพุ่นละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิแหวกให้เบิ่ง
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ใส่
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ใส่
เบิ่ง
โอ้ยนี่นี่นี่กบไง
เฮ้ย
นี่นี่
โอ้ย
กบแปดขา
เต็มเต็มเลยปูครับ มันเปิ้นเบินขึ้นมาพี่น้อง
เบิดแห้งแล้วโอ้ยสลบตายแล้ว
โอ้ยบ่เอาดอก
เนาะเป็นบาดแผล
บ่เอาบ่เอา
นอนโจ
เอาบ่เป็นหยังมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว เฮ็ดบวกไว้คือจังมื้อนั่นล่ะ อันนี้เฮ็ดได้ อิหยัง ปลาข่อ
เดี๋ยวเห็นดุกอยู่
นะ
แล่นจวดจวดอยู่ อยู่นี่แหละนี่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  เห็นมันขึ้นมานี่ นี่เห็นอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
เดี๋ยวก็บืนมา อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมีแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายมุมกล้องก่อน โอ้โอ้
อุ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยไปตัวนั้นปล่อยไปเดี๋ยวผมแนมไปถ่ายอยู่ พี่น้องแนมตัวนำสาวเจ้ยสิจับเด้อ
อุ้ย
ไปใช่ละ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยหนาวครับอากาศเย็นสบายดีมื้อนี้
อากาศบ่ค่อยหนาว
แม่นแต่ว่าเสียงคนน่ะไปละ
เออวันนั้นบอกแต่นี่ว่าให้กินน้ำบักนาวบักนาว ตัวแดง
นี่ผมคิดว่าตัวหนึ่งอยู่นี่แหละ เห็นบ่ดิ้นนุบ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 นี่ พุ่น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 ไปเอาตัวพุ่น
นี่นะ
สิหายก่อน นั่นนั่นนั่น เรียบร้อยครับอุ้ยแต่ละตัวนี่มีแต่ตัวงามๆเลย
ตัวอ่านกิน
นี่วะ
ไก่เอา อยากให้นี่
พุ่นน่ะ
ไอ้อีหยังนะ
หน้าใบไม้ติ
อุ้ย
หางปลาบ่แม่นติ อุ้ยใบกฐินณรงค์
ใบแมงมุม
เดี๋ยวลุ้น แม่นบ่นะ
เอ้า
ฮะ
ปลา นี่แหละมันเป็นห้อยขึ้นไปอยู่ห้อยมันแล่นเล่น
นั่น
โอ้พี่อุ้ยอย่าเหยียบด้วยวางนั้น
นะ อุ้ยได้เหยียบล่ะบ่เหยียบบ่ได้เพราะว่า
เหยียบค่อยๆอุ้ย
มึงผู้ใดสิเอาเสียงนี่ไปอีก
เอาไปลิ้นจุดอันนี้ลิ้นกับลิ้นอันทะลึ่งทะลึ่งเว้ย <laughs> ปืดปืดปาดปาดแม่เสียง
อยากสิวางได้เนาะ
เออ โอ้หอยมันถือมาอยู่ อย่าบอกว่าขึ้นไปใต้อีก
บ่แน่เด้
นี่เออเอ้ยหอยมัน เฮ้ยมันตดสูด
ตรวจสูตรนี่ชิวแห้งถึกตาคนนี่แสบเจ้าเจ้า
อู้ยไผสิไปก้มให้ถือตา
อันตรายอยู่ครับ บ่มันบ่แน่
นี่มันสิเห็นหางมันอยู่ นั่นล่ะ ไหคู่กล่องอยู่ใส่
อยู่นี่ล่ะ อยู่ในมือ
ถ้าพี่น้องอืดหลาย
อยู่ในมือผมนี่
ก้มหัวลงนี่
เปิดรุ่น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  รุ่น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 
อุ้ยดักไว้เด้อทางนั้น ขาดักไว้อุ้ยพี่ นี่
อุ้ย ปล่อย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 เพิ่นไปนำทางเพิ่นอยู่แล้ว ครับนี่คือคลองหนูนี่แหละพี่น้อง ระวังระวังระวัง นี่
นี่
ปลาดุกนี่จับยากกว่าปลาข่อเด้อพี่น้อง
แม่นต้องค่อยๆ
เนี่ย
ค่อยๆจับค่อยบ่าย หมานค่ะพี่น้อง
เน้นๆเลยวันนี้เน้นๆเลย
ถึกใจ อุ้ยตัวใหญ่อุปลาคอ
ว่าปลาข่อ
อุ้
อุ
ย้
ยปลา
ปาดมานอนอยู่นี่ อุ้ย อุ้ย ติล่ะ
อุ้ย
เอา
อุ้ยว้า
ยอ
นะ ว่ามันยังไม่ตกใจเบิด กำถนัดครับปลาข่อนี่เนียนๆเลยกำแบบเต็มไม้เต็มมือครับ
นี่โค้มัน
ขึ้นมามือกันไหม
ต้องใส่ไว้ประคอ
บางหันเพิ่นดิ้นแหม
นี่ เวลาบ่ายค่อยๆลูกค่อยข้าม
ไม่คอยบ่ได้ดอกปลาข่อมันดิ้นแห้งตัว
บ่เวลาสิใส่ถุง
เนี่ย
โอ้ยมานอนบนน้ำเย็นๆ
ตามรุ่นกันอีกครับพี่น้องตามรุ่นกันอีก บ่ทันเบิดครับบ่ทันเบิดเหลืออีกเยอะ
นี่ ห้อย ห้อยห้อยห้อย ห้อยปลาดุก ปลาดุก
แฟนคลับหลายๆท่านเพิ่นก็ อยากมึงคลิปยาวๆ ก็พยายามอยู่ครับพี่น้องมันสิแตกต่างกันกับอันคลิปเห็ดคลิปหาเห็ด
มันเย็นอยู่น้ำมันอยู่บนนี้อีก ปลาผักบุ้ง
ที่อยู่นี่ไรอยู่
แม่นบ่
นั่นของกู
บ่
ว่าหมองเพิ่นมาอยู่หมองเพิ่นมาเล่น
ปลาเล่น นี่มันเต้นเข้าไปบนนี้เลย
นะ
นี่
นั่นเด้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  นี่
นี่หาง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 ห้อง
ใส่ ใส่ ตาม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 นำพี่น้องนำนำ
พี่มัน
บัด
นั่น
นั่น
อู้
ปาด
มามาใกล้ๆ
อู้ ปาด
ปาดพี่น้องเอ้ย อุ้ย พี่ก่อน
เอา ทีละตัวครับทีละตัว
อันนี้ยัง
ปลาดุก
นี่เอาแต่คอ
เออ
ขี้ต้มถึงเล่นกล่องบ่ขาวบ่
บ่ขาวบ่ขาว อุ้ยข้างในเอเล่เลย มีแต่ปลาอ้อยต้อย นั่นนั่นว้าย ระวัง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  ระวังระวัง ทางพี่กับนี่
จะเสียทางไหน
ระวังระวังระวังจังหวะที่เฮาดึงผักบุ้งขึ้นไปนั่น นี่
มันสะอ่อนไง
ผมนี่จับปลาดุก บ่สันทัดครับ
บ่เอาเลยก็ว่าได้
แม่น เพราะว่าถืออยู่สาตะโดยมื้อนั้นก็ แผลป่วยพุ่นละ เมื่อนใบขี้ลายเด้
อย่าปาก อย่าปากอย่าปาก
เอา
เบิดไป
บ่ทันเบิดพุ่นพุ่นนั่นนั่น
ยัง อี
เวเล่อีบ่ปาด
โพ
อ๋อ มึงแบบเต็มอิ่มแบบจุใจแบบตาเปียกเลยล่ะพี่น้อง จื้นแฉะเลยล่ะหน่วยตาเตรียมผ้าเช็ดหน้าไปเลย คลิปนี้
ปลาดุกหนีขึ้นมากองกันนะจ๊ะ มันเบิดเด้โอ้ยมาได้แท้ มันคือมาหาโขก
อุ้ยปลาบืนหาน้ำ
นึกว่าแต่มีน้ำก็เลยมาโขก
แมนบืนไปเรื่อยๆนั่นนั่น
โอ้จังหวะเลย หมด
โอ้ยบ่เบิดง่ายดอกพี่น้อง คาดว่าสิได้หลายอยู่ครับ
นี่ ปาด หมานค่ะ สะอ่อน
ลุ้นอีกลุ้นอีกครับพี่น้อง
หอยหอย
ลุ้นกันเลย อุ้ย ปลาข่อตัวละ เอาอีกแล้ว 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 ทั้งปลาข่อทั้งปลาดุก
อยู่นี่แหละ
ปลาข่อขึ้นมา
ใส่กระสังก่อน
ใส่เลย ใส่เลย
เพราะว่าปลาข่อมันห่าว
นี่ ทั้งห่าวทั้งแฮงหลายเด้
อุ้ย หมาน ขี้ตมเด้นั่น เต็มปลาเลาะเลดกล่องอยู่
นะ
เออ ลองเช็ดเอาน้ำลายแตะ
ต่อครับ ต่อ เสร็จเล่นแล้ว
ห้อยมาเรื่อยๆอยู่ ไม่ต้องหู
ยิ่งเปิดยิ่งพ้อละพี่น้อง ระวัง ระวัง มือจะขวดแฮง นั่นเด้ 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 ไปไปที่นรงค์
ห้อย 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 คันเฮาเปิดไว้บัดทีนี้นก
นกครับ
มื้ออื่นมาจักสิเหลือ
บ่แม่นมื้ออื่น
มื้อแลงจักหน่อยไป
จักหน่อยครับ คือเฮาปล่อยปลาไปนี่ล่ะ มาทันทีเลย นกกระยางขาว
เตรียมจ่องไว้แล้ว
นกกระยางขาว นกเจ้า แต่ว่าส่วนมากนี่หลักๆสิเป็นนกกระยางขาวครับ นี่ ตอนนี้เขาจอบเบิ่งเฮาดินี่
นะ
ครับ
ตลาดหลวง
ตอนนี้เขาจอบเบิ่งเฮาอยู่ เชื่อผมโลด ฉลาด บ่ต้องห่วงเลย ตัวเดียวติ
ตัวเดียว
ได้บ่
อันนี้ตัวน้อย ยิบ มันนำผักบุ้งนี่ มันดีเนาะ เนาะ ปลาข่อใหญ่ก็สิอยู่นี่บ่
บ่แน่ บ่แน่ นี่ครับ ลุ้นกัน
อันนี้ก็แห้ง
ลุ้นกันจะจับปูเอาบ่
ตัวใหญ่ๆ กระดองใหญ่ๆ ไปจี้
แม่น
มันมีฮอยเถือเลย
ขึ้นบกแล้ว
ทุกคนขึ้นบก พอแล้วค่ะพี่น้อง มันหมานไปเด้อ
พอแล้ว พอแล้ว
ยอด อุ้ย
ไป
เลยสี่ห้าตุ่ม
บวยบ่ว่าแล้ว ไปครับ รอสรุปยอดครับ
มาเบิ่งใกล้
ๆ สรุปยอดครับ
ปลาข่อก็กบ ข่อสองตัวนี้ เดี๋ยวข่อยสิซัก เดี๋ยวข่อยสิซัก
เอาซักติล่ะ
ออกติล่ะ มือมันส่วนบ่ได้ เดี๋ยวก่อน
นี่ มึงติล่ะ ซักอีก ซักอีก
พูด
ดิ้นอีก เอาอีก
ไปแล้วค่ะพี่น้อง มันหมานอี พอมีแต่ปลาดุกล้วนๆ เลยก็ว่าได้ อีหลีไม่ออก
คุณ เอาอีกเทื่อกันน่ะ
มันสิพุ่งออกไปค่ะ พี่น้อง มันหมานโชคดีมาถืกอ่าวมัน ลงจุดเดียวหมานเลยลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
นี่แหละครับ
สำหรับคลิปนี้ เดินทางโดยสวัสดิภาพ ผู้ใดไปเที่ยว ผู้ใดไปแคมปิ้ง ไปมีตติ้ง ไปอิหยังก็ได้ เดินทางตลอดปลอดภัยค่ะ ทุกๆเส้นทางทั้งไปและกลับ สำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยก็มอบความสุขไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ